รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้า ขณะนี้ดิฉันยืนอยู่ณบริเวณวิหารสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดศรีสุดารามวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครค่ะพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารการก่อสร้างโรงพยาบาลสายไหมกรุงเทพมหานครถนนสุขาภิบาลห้าแขวงอเงินเขตสายไหมกรุงเทพมหานครค่ะและรับฟังเทศนาธรรมจากท่านพระธรรมวชิรคุณาธารเจ้าวาดวัดศรีสุดารามวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่การได้ชมรายการ คิดดีแลนด์อยู่เช้า ของวันเสาร์ที่เจ็ด กันยายน นี้ นี่ก็ยังอยู่ในเทศกาลการเข้าพรรษา อยู่ ท่านทั้งหลาย เทศกาลการเข้าพรรษาก็คือพระท่านอธิษฐาน จะหยุดจำพรรษาทั่วไตรมาสสามเดือน โดยที่ไม่ไปค้างแรมที่ไหน แต่มีพุทธบัญญัติไว้ว่าถ้ามีความจำเป็น ก็สามารถที่จะสัตหะคือลาไปได้ แต่ก็ไม่เกิน เจ็ดวัน การภาวนาออกพรรษาในปีนี้ตกวันที่ สิบเจ็ดตุลาคม หลังจากสิบตุลาคมไปก็เรียกว่าเป็นกาลทานเป็นกฐินทาน ก็คือเป็นการถวาย กฐิน หนึ่งเดือน ตั้งแต่แรม หนึ่งข้ามเดือนสิบเอ็ดจนขึ้นสิบห้าข้ามเดือนสิบสอง นะกฐินราชก็เรียกว่าทอดกฐิน ถ้าเป็นพระรามหลวงก็เรียกว่าพาพระกฐินนั่นเอง นะนี่ก็เทศกาลของพรรษาก็อยากให้ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยชักชวนญาติโยมตั้งใจ ทำความดีให้มากที่สุดในชีวิตนี้ ทำทานก็เป็นเพื่อเป็น เป็นเสบียง รักษาศีลก็ให้เป็นสะพาน เรือจิตภาวนาเป็นแสงตะเกียงส่งให้กับชีวิตเราเอง ชีวิตเราจะเลือกเดินเอา เราเลือกทำความดี เรียกว่ากุศลกรรมที่ดี เรียกกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามก็เลือกแต่ทำความดีเอา ก็สุขกายสุขใจทั้งภพนี้ภพหน้า ถ้าไปเลือกทำส่วนที่ไม่ดีแล้วเป็นอกุศลกรรมแล้วก็ทุกข์ เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งภพนี้ภพหน้านั่นเอง แล้วก็ในเทศกาลของภาษาก็ให้ญาติโยมตั้งใจทำความดีกันให้มากที่สุดในชีวิตก็ดีกัน ถ้าทั้งหลายที่ภาพได้มีการประชาสัมพันธ์ บอกเล่าเก้าสิบไป เกี่ยวกับการสร้างโรงพยาบาลที่เขตสายไหม สุขาภิบาลห้า แขวงอเงิน เขตสายไหมกรุงเทพมหานคร สังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร โดยรับเมตตาจิตด้วยความเมตตา จากคุณบุษราคำเพชรคล้าย ได้กุศลจิตศรัทธา บริจาคที่ถึงจำนวนยี่สิบห้าไร่ เป็นกุศลจิตอย่างสูง ที่ปรารถนาให้สร้างโรงพยาบาล เพื่อเป็นการอนุเคราะห์สงเคราะห์ช่วยเหลือผู้เจ็บผู้ป่วย ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมดีเป็นอย่างยิ่ง กับคุณบุษราคำเพชรคล้าย ที่ได้บริจาคที่ดินถึงจำนวนยี่สิบห้าไร่ อาตมาภาพ ก็เลยรับหน้าที่ ในการที่จะเป็นสะพานบุญ ในเบื้องต้น ในเบื้องต้นก็คือหนึ่งในการเคลียร์ลิ่งพื้นที่ แล้วก็ถมพื้นที่ถมดินเป็นบางส่วน แล้วขณะนี้ก็สร้างอาคาร ผู้ป่วยนอก แล้วก็ฉุกเฉินขึ้น ความกว้างถึงยี่สิบเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กชั้นเดียว กว้างก็ยี่สิบเมตร ยาวถึงหกสิบเมตร ขณะนี้ก็ได้ตอกเข็มเรียบร้อยแล้ว นะทำการดำเนินการเทพื้น เทพื้นหนาถึงสามสิบเซนด้วยกันเพราะที่เราที่ถมใหม่ก็เกรงว่าจะทรุด ก็ต้องเทคอนกรีตหนา ถึงสามสิบเซน อาคารหลังนี้ก็จะเปิดก่อน เปิดทำการรักษาผู้ป่วยนอก แล้วก็อุบัติเหตุ เฉพาะอย่างยิ่งแล้วประชากรของเขตสายไหมเนี่ยมีสองแสนกว่าคนด้วยกันก็ถือว่าเป็นเขตที่หนาแน่นด้วยประชากร แล้วก็อาศัยเขตใกล้เคียง ก็ทั้งทางด้านอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีก็ได้มาอาศัย ที่จะใช้บริการ ของการผู้ป่วยนอกและฉุกเฉิน ของโรงพยาบาลเขตสายไหมนี่นั่นเอง ถ้าทั้งหลายชมรายการอยู่แล้วมีกุศลจิตคิดจะช่วยกันส่งเสริม รับทุนในการก่อสร้าง อาคารผู้ป่วยนอกและฉุกเฉินก็ขอเชิญเจริญพรตามกำลังทรัพย์ที่จะพึงเป็นไปได้ ก็ต้องขอโมทนาสาธุการชื่นชมดีอีกท่านหนึ่งก็คือคุณแม่ผู้หญิงสมปองวดีสอน พร้อมทั้งบุตรธิดา ในเบื้องต้นทางโปรนาไว้จำนวนเงินถึง สามล้านบาทด้วยกัน แต่จะช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างอาคารผู้ป่วยนอก และฉุกเฉินนี้ ก็นับว่าเป็นพระกุศลใหญ่ ถ้าทั้งหลายถ้ากล่าวถึงคุณหญิงแม่สมปองวดีสอนแล้วหลายคนจะรู้จักดีว่าท่านเป็นนักบุญ เป็นมหาเศรษฐีผู้เกิดมาค้ำจุกพระพุทธศาสนาจริงๆโดยการยกที่สร้างมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่วังน้อย ถึงร้อยไร่ด้วยกัน ที่ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยากิโลเมตรที่ห้าสิบห้าท่านผ่านไปทางซ้ายมือนั่นแหละ เป็นที่ของคุณหญิงสมปองวดีสอนท่านยกให้ในเบื้องต้น แล้วก็ไม่ยกยกจากที่ก็ยังสนับสนุนในการก่อสร้างหลายๆอย่าง ในมหาวิทยาลัยนั้น นับว่าเป็นผู้เสียสละ ท่านหนึ่ง ที่จะก็เสียสละมีการบริจาคทรัพย์ในเบื้องต้น เป็นทุนในการสร้างอาคารผู้ป่วยนอกและฉุกเฉินเนี่ย เป็นจำนวนหนึ่งถึงสามล้านบาทด้วยกัน ก็ต้องขอโมทนาสาธุชื่นชมยินดีในกุศลนี่เป็นอย่างยิ่ง สรุปความแล้วว่าถ้าสายชมรายการอยู่เช้าวันนี้แล้ว ใช้กุศลจิตศรัทธาที่จะร่วมกันส่งเสริมทุน หรือท่านอยู่ใกล้ๆบริเวณเขตสายไหมก็ไปเที่ยวชมได้ว่าบัดนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ขอท่านทั้งหลายช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนโดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมสร้างอาคารผู้ป่วยฉุกเฉินและผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลสายไหมกรุงเทพมหานคร ถนนสุขาภิบาล ห้า แขวงอเงิน เขตสายไหมกรุงเทพมหานคร สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้บนหน้าจอนะคะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ